สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hi everyone Sakuna here. Welcome, welcome. I'm here my friend farm. So one of my friend, my lovely friend. Let's go and say hello to them. Introduce ourselves, shall we? มาเที่ยวบ้านไร่น้องมดแดงค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวนั้นหาไม่ดี
สวัสดีค่ะป้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สบายดีใช่ไหมคะ
ตามภาษา
ทำอะไรคะวันนี้
ชาวสวน
ป้าทียกขึ้นให้ดูดิ
ตัด
ยก
โอ้โห
นี่เอาผักเนี่ย
ตัดกะเพราค่ะ
ลุงบอก
โอ้ยกำเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็ส่งเขาแม่ค้ามารับนั่น
เป็นกิโลขายเป็น
เป็น
ส่ง
กิโล
กิโล
กิโล ค่ะ
เขาขายเป็นกิโล
กำนี่ก
ส่งเขา
็
แต่เขาเอาไปขายที่ตลาดแล้วก็ไปแยกเป็นกำๆขายเล็กๆเนาะ
10 บาทไม่ถึง10 บาท
บางคนค่ะนั่นแหละ
เห็นเขาแยกกำเล็กๆขาย
เขาไปแยก
เขาก็ได้กำไรเนาะ
อันนี้กำไรพวกแม่ค้าคน
นะ คนทำไม่ได้อะไรหรอกก็อย่างนี้แหละของทุกอย่าง
ทำไม่ได้เท่าไหร่หรอก
อ่าฮะแล้วนี่ส่งหมดด้วยเหรอคะ
นะลุง
นี่ยังไม่พอค่ะเดี๋ยวต้องไปตัดอีก
ตัดเพิ่ม
ประมาณ
นู่นงานนู่นแปลงผักอยู่นู่น
ผักแปลงผักนู่น
เหรอ
นู่นหลัง ขาเปื้อน
ลุงเพิ่งเห็นครั้งแรก
ดูนั่งกัน
แตงผักอยู่ตรงนู้น
ค่ะ
ฮะ
นะมีเข้าเดินไปดูได้ มีสะพาน
I small over there เขาบอกว่า
ข้าม
มีอีกหลายแปลงตรงนู้นต้องไปตัดใหม่ค่ะ
ปีนต้องปีนขึ้นไปตรง เนี่ย
ค่ะ
ตรง
ไม่
นี่มีสะพานข้ามลงไปนะเข้า
อ่าฮะ
แต่มันร้อนแดดไม่ค่อย
ง่าย
แดดมันร้อน
แรง
แล้วนี่คืออะไรคะเนี่ย
นะ
อันนี้
อันนี้ที่ไม่สวยงานรูด
เอาออก
รูดทิ้ง
ทิ้ง
ลูกทิ้ง
เอาทิ้งค่ะ
แต่ง
แล้วอันนี้ใช้ประโยชน์อะไรได้ไหม
ไม่
เอาให้ปลา
ถ้าเขาไปให้ปลากินได้
อ๋อให้ปลากินเนาะให้ปลาให้เป็ดกินเนาะ
แต่ว่านี่เรา
ปลา
ให้ปลาให้
ทิ้งเดี๋ยว
หอมหอมค่ะ
ไก่กินได้
ได้
Smell very nice.
นกก็กิน
ป้านั่งนี่
อันนี้ใบโหระพาอันนั้นกะเพราลุงนั่งก่อน
ป้านั่งก่อนลุงนั่ง
I think that's sweet basil leaf.
ป้าตี นั่งก่อน
ครับ
What's he selling here?
เดี๋ยวให้แกนั่งป้าตีป้าตีนั่ง
Holy basil. I think it's called holy basil. So
สองผัก
and sweet basil leaf is here. This one sweet basil leaf. See.
อันนี้มันเลอะหน่อยนั่ง
นั่งนั่งด้วยค่ะ นั่งค่ะป้า นั่งเลยนะ
นั่ง
ป้าตี โต๊ะน้ำมันจะสวยหน่อย
อ่าฮะ เล่นนานไหมคะเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย เขาสั่งเยอะไหม
ก็แล้วแต่เราจะตัดอ่ะ
เหรอไหวมา
เราตัดได้เยอะก็ไม่เป็นไร
ไหวไหมเนี่ย
ก็ประมาณเนี้ยเดี๋ยวไปเอาอีกหน่อยก็ประมาณ100 โลสวย
100 โลใช่เหรอ
อ่ะ ประมาณ100 โล
แล้วไหวเลยเนี่ย
ก็ไหว
ใครมีใครช่วยสองทำสองคน
ทำสองคน
เหรอคะอ่าฮะ
แล้วเอาในรถนี่
เหรอ
ในรถมีมะพร้าว
ขอโทษนะคะ จะถามไม่ว่าเศร้าจะเป็นการรับล้วงเปล่า คือวันหนึ่งนี่ขายได้เท่าไหร่คะวันหนึ่งเนี่ย
โอ้ยแล้วแต่ราคาผักบางทีก็ได้500บางทีก็
นี่ก็1,000
1,000
She said
ผักมัน
ใช่ป่ะ
ไม่แพง
อ่า She said one sometimes it's 500 baht.
ค่ะ
That's about £11.
ค่ะ
She said sometimes 1,000 baht a day.
That is about 4 32 15 pound. She work all day for that.
มันจะได้ดูในกล้องไง
อืม
อ่าฮะว้าว น้องหมาน่ารักเนาะ
อืม
ไปคลุกน้ำมันนะสิเนี่ย
3-3 ตัว
อ่าฮะ
ไป
ตัวเนี้ยน่ารักพี่ปู
แล้วอยู่ที่โน่นอากาศหนาวไหมคะ
หนาวค่ะ
อุ้ยมาตัวเอง
ไม่มี
หนาว
มานี่
ร้อนเลย
ไม่มีร้อนเลย ถ้าหน้าร้อนก็เรา
มา
ถ้าหน้าร้อนนะคะเรา23 24
อ๋อก็ไปสบายสบาย
หน้าร้อนเขา 23 24
อ้าวเอ้ย
แต่หน้าหนาวก็ประมาณติดลบ19 ถึง10
โอ้ ยนั่น
ที่
พ่อถือไว้ถือ
คือว่า
ฮะ
มะพร้าวไว้
ต้องขังมัน
แล้ว
เท้านี่ชาเลยค่ะเท้านี่
อ่า
ปล่อยมันหรอก
เจ็บแล้วใส่รองเท้าหนายังไงก็ยังเจ็บอยู่ค่ะ
อืม
เอานี่มาฝากค่ะป้า
อะไรคะโอ้
พ่ออย่าไปทำมัน
นิดๆหน่อยๆอ่าฮะไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่าเอามาให้ป้าทั้ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ป้าตีลองดูสิป้าตีเปิดดูสิ
ลุง อ่าฮะอ่าฮะ
นั่งใกล้ๆป้า
โอ้ ย
เอามา
อะไร
เอาหนี เอามะพร้าวหนีมา โอ
เป็น้
น่ารักจัง
อะไรสวย นี่เป็นอะไรคะ
ขนมอะ
มันขนมเหมือนอมยิ้มนะแต่ว่าเห็น
อ๋อ อ๋อ
เอากล่องมาให้ป้าใส่
อ๋อ
กล่องมันสวย
กล่องมันสวยเห็น
เออกล่องมันสวย
เอาไว้ใส่อะไรก็ได้
กล่องมันสวย
อืมใช่
อ่าฮะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ป
ขอบคุณมากูค่ะ
โอ้น่ารักจังเลย
เฮ้ย
ค่ะ
แล้วไปอยู่โน่นนานอย่างคะน่ะ
นานแล้วไปอยู่นู่นประมาณ แล้วตั้งปีหนึ่งห้า
เอาปอกให้ครบเลย
1984 ก็เราๆกี่ปีแล้ว
เนี่ยคนละลูกเนี่ย
40 ได้ปะ
40ได้แล้ว
40 ปีได้แล้ว
โอ้โห
40 ปีได้ไปอยู่
ป้าสัมภาษณ์ให้ป้าสัมภาษณ์
ให้ป้า
อืม
มาอยู่
สัมภาษณ์เธอ
<laughs> ไปอยู่
มาเดี๋ยวถือกล้องให้
ไปอยู่ตอนเป็นเด็กแล้วป้า
โอ
ไปตั้ง้แต่อายุ12 13ไปกั้บพ่อแม่
โอ อืม
ไปกับพ่อแม่
เออ
ดูหมาเขาเนาะ
หมาบ้านนี้ฮะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็
ป้า ลุงประไพ
อืม
พี่ปูก็สัมภาษณ์ป้าทีว่า มาอยู่นี่นานหรือยังแกเป็นคนนี่เป็นคนอะไรนะ
อ่า
ป้าทีที่ทำสวนมานานหรือยังคะ
สารคาม
ก็นี่ทำสวนมากี่ปีแล้ว
ก็โอ้โห20
มา
ปีได้แล้ว
ทำสวน
20 ปีได้
เมื่อก่
ทำแต่สวนอย่างเดียวไม่เคยทำอะไรเลย
ก่อนทำนา
อนทำบัว
เมื่อก่อนทำนาเมื่อก่อนทำนาบัว
ทำนาบัว
ค่ะ
อย่างนี้ดีกว่านาบัว
อย่างนี้ได้ทุกวันไหม
บัวก็ราคาดีค่ะเมื่อ
นั่งนั่ง
บัวราคาดีแต่มันลำบากเนาะ
ก่อนราคาดีแต่มันก็เหนื่อย
แต่บัวมันต้องลุยน้ำไง
ต้องลุยน้ำ
มันต้องลงลุยน้ำแล้วก็
อ่าฮะ
ต้องมานั่งเก็บเหมือนกันมานั่งกำกำเหมือนกัน
น้ำกำ
แต่ว่ากำมันก็ง่ายกว่านี่10
เหมือนกัน
ดอก10 ดอกแล้วก็กำ อ่ะ
ขอดูกำหน่อยได้ไหมคะกำ
ตอนเนี้ยก็ตัดประมาณ100
ทำเสร็จ
อันนี้
โล
อันนี้โหระพา
100 โลต่อวันประมาณนะ
เนี่ย
กว่ามั่งไม่ถึงมั่ง
หอมหอมค่ะ
ก็
ที่
โลก็
ทางโน้นคงไม่มีมั้ง
ตอนนี้ได้โลละ10 บาทที่ส่งไป
มีไหม
ถ้ามีนะเดี๋ยวจะให้ดูนะประมาณสี่ต้นเนี่
เนี่ย
ก็
ย เรา
สวิตอ่ะ หวานไหม
เรา 400 บาท
ปอกแล้วปอกอีก
โอ้
เดี๋ยวนะ
นี่
โอเค
ลูกนู้นนะลูกนี้เก่า
ลูก
คนละลูกเลยคนละลูก
คนลูกโนจิกาเจนะนั่นวัน
คนละลูกนะปอกลูกนะลูกที่หมา
สี่เราสี่ห้าต้นเขาทำเป็น
แล้วลูกนั้นแหละ
เนี่ย
กำหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็เรา400กว่านะ400กว่าบาท
อืมอืม
คือว่าและแถมยังไม่สดงี้นะบางครั้งใบนี่ดำไป
ใช่
อ๋อ
แล้ว
ใช่มันดำ
แสดงเขาแช่แข็งเลยคะเขาแช่แข็งไป
อ่ะแช่แข็ง
อ๋อไปเข้าตลาดแล้วมันจะ
แล้ว
อืม
ค้าง
มันจะค้างคือเขาขึ้นเครื่องไปด้วยค่ะ
อ่ะ อ่ะ
อ๋อจริงดิ
ขึ้นเครื่องไป
อือหือ
มันยังไม่ดีแบบนี้มันยังสดอยู่ไง
ยังสดอยู่
นี่ยังใหม่ แต่ยังสดเอาใหม่
มันนี่ เฮ้ย
อันนี้นะคะ ขอดูกำมันนี่หน่อย
อันกะเพรา
มันกะเพรา
อันนี้กะเพรา
นี่กะเพรา
ผัดกะเพรา
อืม
เนี่ยตอนนี้ส่งเขาได้โล10
กะเพรา
บาท
โลละ10 บาท
โล10 บาท ก็ตัดเนี่ยสองอย่างเนี่ยวันประมาณ100 โล
โอ้หอมเนาะ
อืม
โอ
100 โลถ้าได้100
้ย
โค
อันนี้
โลก็
โคนัท
ผัด อันนี้รู้ว่าผัดกะเพรานี่คนเขาซื้อจริงๆนะ
ได้โลก็ 1,000 ประมาณ
กะเพราใช้เยอะ
<laughs>
ผัดกะเพรานี่มันต้องใช้เยอะ
อ่าใช้เยอะ
อันนี้ก็เจ้าของร้านก็ใช้ทั้งวันนะเนาะเนี่ย
อ่า
เขาต้องมาเด็ดใบเด็ดอะไร
เอามาเด็ดค่ะ
เพราะอาหารตามสั่งก็ ต้องใช้กะเพราเป็นหลัก
แกงเขียวหวาน แกงอะไรก็นู่นแหละ
ใช่อ่า หลปลา
ใส่นู่นแหละฮะ
อ่า
เนาะ
อืมไปอยู่ ดีแล้วได้ไปอยู่เมืองนอก
ดีอย่างไม่ดีอย่างป้ามันเหนื่อย
ใช่
จากอยู่โน่นขอโทษนะคะไปทำงานอะไรอยู่
ทำงานอยู่บ้านคนชราทำดูแลคนชรา
อ๋อดูแลคนชรา
คล้ายๆน้องมดนี่แหละ
อ่าดูแล
ฮะ
อืม
คนแก่
ไม่ได้สะอาดหรอกเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว
เออก็นี่ก็
โดนตีโดนอะไรโดนทุบโดนโอ้โดนทุกอย่าง
ใช่ อืมใช่ของเงิน
โดน คือเขาสมองเข้าไปแล้วสมองเขาไม่ดีไง
อ่าใช่
เนี่ยเหลือก้านตรงนี้
เออเขานั่นไปแล้วเขาไม่รู้เรื่อง
ดูดิ น้ำมะพร้าว
แล้ว
เขาพูดไม่รู้เรื่องหรอก
อืม
บางครั้งต้อง
กินน้ำพร้าวก่อน
มันไม่มีหลอดเนาะต้องเอ้ยหลอดอยู่ในรถมีเดี๋ยว
กินยาเป็นประสาทเขา
เออพี่ปูถือไว้ไปเอาหลอดในรถไป
ผมเอาไปหลอดให้นะเดี๋ยวเอาหลอดให้
ค่ะ
เราจะกินง่ายกว่า
ใช่ไม่มีหลอด
อืมใช่ใช่
ได้
Get coconut from the tree
เดี๋ยวไปเอาหลอดมาให้
เอาหลอดมาให้
อืม
เขาวิ่งอยู่
โอ้ไปอยู่นู่นนานแล้ว
โอ้โห
นานนานมากพ่อแม่ก็ไปอยู่นู่น
พี่ปู
อืม
ฮะ
ดูดิมันกอด
<laughs> That one for him.
เนี่ย พอเย็นเขาต้องอาบน้ำทำความสะอาดตอนเช้า
<laughs>
มันกอดมา
มันก็ชอบมันร้อยงามมาคลุกอยู่กับดินกับน้ำอย่างเงี้ย
มันร้อนค่ะ It's hot.
นอน อยู่
The dog very hot. <laughs> Just had a bath. Puppy just go a bath.
อยู่โน่นก็
ฮะ
โอ้แล้วทานกับข้าวก็ข้าวไทยหรือของ
โทษนะคะตั้งแต่มานี่ท้องเสียตลอด คือวันแรกสองแรกมาเจอมาหาน้องเขาไม่กล้ากินอะไรนะ
มันไม่เคยอาหาร
พอ3 วันแล้วมันอดไม่ไหวมันเหนื่อย
พี่ปูหลอดแกะให้นะเออ
มันเหนื่อย มันเหนื่อยก็เลยซัดเรียบฟาดเรียบอะไรกินหมด
ให้จุด เออให้แกไปเถอะเสียบไปเลยพ่อเสียบไป
แล้วอยู่โน่นก็
แกกินจะหมดแล้ว
เลยค่ะ อ๋อเหรอ ไม่มัน
Very sweet.
เนี่ยปล่อยโล่งกิน
ยอม
อยู่โน่นก็
พอแล้ว
อย่างนี้เด็ดมาหลายวันแล้ว
อาหารไทย
พอละ
ไม่ค่อยได้กินใช่ไหมคะ
ให้ลุงกินก็ได้ปอกให้ลุงหน่อย
ไม่มีหรอก
ไม่มี
บอกเลย
กินนะ
อืม
คือว่าอยู่กลาสโกมันไม่ค่อยมีร้านอาหาร
แต่ก็กินทุกวัน
จริงๆอะซื้อทุเรียนมาแล้วแต่ว่ามาก็เหม็นรถ
ไทยมันมีแต่มันก็ มันไม่มี
ต้อง
ที่ไหนจะไปซื้อของนี้จะ
เดี๋ยววันหลังก็ซื้อมากินกัน
ค่ะ
ทำอาหารไทยไง
อืม
มันมีเป็นร้านจีนก็ขาย เอาของไทยไปขายแต่มันแพงแพง
เออ เออ
พี่ปอ
อืม
คือว่าต้องรอให้เงินเดือนออกค่อยไปซื้อกินไงป้า
หยุดอ่ะ
ถ้าเงินเดือนออกเราไปซื้อเอา
ไม่ค่อยใส่ พอแล้ว
เงินเดือนออกเราก็ดีใจไปซื้อกับข้าวไทยกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เงินเดือนไม่ออกเราก็ต้องรอไปก่อน เพราะเราไปซื้อเราก็ซื้อเยอะไง
อืม
เราไม่ได้ซื้อนิดๆเราซื้อเต็มปุ๊เต็มรถมาเลย
เออ
ต้องรอให้เงินเดือนออก
เงินแพงทางโน้นนะแพงกว่า
สวย สวย
เงิน
สวย
ใช้ดอน
แพงแต่ เงินแพงแต่ค่าครองชีพแพง
นี่ตาฟางตาฟาง
อืม
ถ้าเกิดว่าถ้าหนูอยู่อย่างนี้
มาดูดิมาดูดิกินมะพร้าวเนี่ย
13 ชั่วโมง
ช้อนไม่มีมาดูดิ
หนู
ถ่ายดิ
ซูมแล้ว
ดูดิ
ซูมแล้ว
ที่น้องพลอยนั่งกี่ชั่วโมง
ชง
ฮะ
ชง
เครื่องอ่ะ
ชง
ก็
Very nice.
11 ชั่วโมงอะ
อืม
พอกัน แหละ
Very sweet.
อืม
ชง
นะ
รู้จัก
Fresh from the tree. Cheers, everyone. Hope you have a great day. Thank you very much for watching. Cheer for you.
ฮะหมดเนาะ
I eat for you.
โอเค
โอ้ไปโน่นตั้งแต่อายุ12ก็ภาษาก็ไปเป็นที่โน่นนะ
ภาษาไม่ต้องเรียนเลย
เรียนไหมคะ
รู้ได้ตัว
ก็เรียนต้อง
เรียน
อ๋อเรียนเหมือนกัน
เรียนไป
ต้องเรียนไป
เรียนที่นี่
พื้นฐาน
ใช่
พอไปเข้าโรงเรียนต่อที่นู่นเขาต้องถ้าอยากรู้ว่าเรามีภาษาอังกฤษเราระดับไหน
อ๋อ
อืม
ไปถึงต้องไปสอบอีกที
แม่ คุณแม่พี่ปูอยู่ที่นู่น
อืม
ไปถึงต้องไปสอบอีกทีนะ
อืม
เนี่ยอย่างเนี้ยเนื้อกำลังอร่อยแต่น้ำไม่อร่อย
เออน้ำมันจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
อืม
แต่เนื้ออร่อย
เนื้อ
ลุง
น้ำ
อร่อย
เอามาจากสวนไหนสวนลุงมนตรีเหรอ
ไม่หวาน
เออ
สวนเรา
ตัวนี้แรกตัวนี้ปลูกไว้
<laughs>
ป้าไปขโมยมาแล้ววันเนี้ย
สวนเรา
เออ
โน่นคนขโมย
รักมากดิ
ทุกวันเอามาเลย
เออ อร่อย
เยอะแยะ
โอเค
ตอนนี้
จ้ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
โชคดีนะคะโชคดี
ดี
สวัสดีค่ะป้าค่ะบ๊ายบาย
ค่ะโชคดีให้
เจอกันใหม่
ค่ะ
เดี๋ยวเจอ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
กันใหม่
เจอกันใหม่โอกาสหน้าปีหน้าปลาใหม่นะคะ
โชคดีให้อยู่สนุกสบายค่ะค่ะ ค่ะ
โชคดี
สู้ๆไปป้าก็แก่แล้วก็ยังทำงานอยู่เนาะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ นะคะ
แก่แล้วก็ยังสู้ๆ
หาทำมาหากินไป
แกก็ยังสู้ๆอยู่
นะ
อ่าฮะ
ทำได้ทำด้วยกัน
ประเทศไทยทำได้อยู่บอกลุงทำได้อยู่ทำได้ไป
เดี๋ยวมา
แดดมันร้อนในประเทศไทยเนี่ย
อ่า
อู้นี่ไม้กวาด อู้